สุ่มผลตามสูตรคนดู EP ที่ 2 มาดูกันว่าสูตรที่ทุกคนให้มาเนี่ยมันจะเสริมดวงให้พวกผมแค่ไหนนะฮะเอาละถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้พวกผมสักคนละทีไปดูกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะ และยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วย มีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits ในEP ที่ 2สำหรับการสุ่มผลตามสูตรคนดูนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยกำลังตีกับผีอยู่พี่ก็มีเหมือนกัน <laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวเรามาเปิดผีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาพวก mastery พวกเลเวลอะไรพวกนี้นะฮะนี่เนี่ย
โอ้โฮ
นี่ไหวไหมไหนดิแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอสุ่มมันนี่ก่อนพี่มี bone 72ว่ะมาดู
เก็บไว้ดีกว่าอย่าสุ่มเผ่าอะ
เฮ้ยได้ XP คูณ2ไม่ต้องใส่โค้ดไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะป่านะครับเพื่อที่จะเดินทางไปสุ่มผลนั่นเองทำไมคนมันเยอะจังวะดีนะเมื่อกี้เราปิด PVP ไปแล้วเฮ้ยนี่ดูนี่โชว์
เฮ้ยโหดอะไรอะ
skill จีบสาวดิอะไรอ่ะนี่โอ้อุบาทมากเลยมาครับเดี๋ยวเรามาใช้สูตรสุ่มผลกันนะครับของเน่ก็คือ1คือตอกเพื่อน2คือตอกคนสุ่ม3คือกดสุ่มได้ผลเก้เก้ไม่ตอกพี่ทำไมไม่ตอกคนอื่นเลย
<laughs> อา <chuckles> ผมรู้แล้วจะตอบไง
ได้ผลอะไร โอเคนะครับต่อไปผมนะฮะเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะง่ายเลยรีตัว1ครั้งรีตัวอีกแล้วแล้วก็พิมพ์ว่า แต่ว่าผมไม่พิมพ์หรอก
<chuckles>
<laughs> มาดูว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับกดสุ่มเลย3 2 1ปึ๊บ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ผมยังไงผมก็โหดกว่าพี่เหรอ
ลงมาข้างล่าง อ่ะ
เนี่ยผมก็แบบราคาหลักล้าน
ไหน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 ดูดิ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ย
พี่เก็บเข้ากระเป๋าเลย
พี่อยาก
<chuckles> อะไรผม
ผลก้อนเมฆเหรอวะเฮ้ยผลควันโอเคกินเลย
หมดวัน
อะไรนี่ต้องใช้
ไม่ใช้สิ
<laughs> ต้องใช้ดิใน
มันดีกว่า ไม่เอาก็
EP ที่แล้วพี่ยังใช้ผลบากี้เลย
<chuckles>
ไม่เกี่ยวเนี่ยไม่เกี่ยวนี่ต้องใช้
เดี๋ยวก็ใช้เดี๋ยวก็ใช้ เก็บไว้ก่อน
ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เกาะทะเลทรายนะครับไปฟาร์มกันต่อเลยทางไหนวะ ทา
ทางทิศใต้ทางตะวันเหนือออกเฉียงใต้ เชื่อผม
งตะวันออกเฉียงตก
ใช่เหรอ
ไม่รู้มั่ว
ไม่ใช่ไม่
นี่ไงเราก็มีแผนที่ไงเขาเรียกว่าเข็มทิศอ่ะเฮ้ยนี่อะไรกลางทะเล
ไหนอะซ้ายหรือขวาเรือที่แพงที่สุดในเกมพี่โอ้น่ากลัวจังเลยนะ
เนี่ย เรือตายเหี่ยว
เออ <laughs> เรือจะเหี่ยว <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวพี่ฟาร์มละพี่มีรอนเน่ละไปไล่ตีผีไป
อุ๊ยทำไมมันตีแรงงี้
มันตีพี่เข้าปะอุ้ยตีพี่ไม่เข้าไอ้พวกนี้พี่เอาหมดพี่เหมาหมดไปให้ด้วย
ลาดรอลาดเลย
<laughs> เอาไปดิตีไปสัก
<chuckles>
สองตัวไปคนละสองตัวตีไปสักสองตัวเอ้ยก็ได้แล้วได้แล้วเอ้ยกลับมานี่ เอ้ยนี่ได้ละ
<laughs> อ้าวผมไม่ได้แย่ง <chuckles> ผมว่าแม่งโคตรเสียเวลาทำไมไม่มีมันไม่มีบอสวะ
ไม่ใช่มันไม่มีบอสเว้ยทำไมมันแบบไม่ทำมอนมาเยอะๆไม่ทำให้มันแชร์ damage แชร์เวลกันมันจะได้ดีๆ
<chuckles> ไม่งั้นเกมมันจะจบเร็วพี่ <chuckles>
เฮ้ยแต่ว่ามันยากนะมันต้องแย่งกันนะ
พอไปตีบอสบากี้ผมแม่งน่าจะขึ้นเยอะอยู่นะ
เซิร์ฟหนึ่งอ่ะแบบเซิร์ฟหนึ่งคนเข้าได้ตั้ง12คนแต่แบบ quest ไม่สามารถแชร์ damage กันอ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวผมเก็บกล่องดำ
เอางี้ไหมเดี๋ยว เอางี้ไหมพี่
อะไร
พี่ฟาร์มในเซิร์ฟหลักผมไปฟาร์มในเซิร์ฟ
มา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 
easy <laughs>
มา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  เอ้ยเปลี่ยน skill ใหม่แล้ว
เย้เย้เย้
เรียบร้อย
พวกเขาขยันฟาร์ม skill อ่ะพี่ดู skill ผมดิ
อะไรเนี่ยยังไม่ฟาร์มเหรอมันใช้
<laughs>
mastery นิดเดียวเองนะ
ไม่ฟาร์ม 501เอ้ยไม่ใช่40
อู้นี่ดูของพี่ดิ
ร้านเลย
โคตรเท่
เออ ขี้เกียจฟาร์ม
เออพี่ชิลมากเลยอ่ะพี่ชิลมากเลย
ถ้าผมฟาร์ม skill ดูดนะป่านนี้แบบชิวอะ
มาดิพี่ช่วยไหม
พี่
เฮ้ยเกือบ
โอ้ย
โอเคมาอีกแค่2ตัวนะครับ quest ผมก็จะเสร็จแล้ว นี่ไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ตัวเขียวๆ
อยู่ในใจมา
นี่วันนี้เราไม่ถึงเวล100แน่เลยเนี่ยดูทรงแล้ว
ช้า
นี่ไงนี่ให้พี่ฟาร์มก่อนไหมพี่จะไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่ง
พี่เท่าไหร่
พี่เวล66อีกฝั่งหนึ่งเวล75
ผมเวล96 96
ใช่
ไอ้กะได้69
เอ้ย96เลย
เอาหลัง ปิงเลย
แต่ผลพี่ฟาร์มง่ายมากเลยอ่ะดูดิ
เอาจริง
พี่แค่บิน
ผมแค่ต่อยอ่ะ <chuckles>
แต่พี่ quest ที่2แล้วนะ อัพเลยครับ อัพผลปีศาจแล้วก็อัพ
ไม่เป็นไร
melee นิดนึงเอาไงดีวะ
มันต้องเท่าไหร่นะเวลอะเวลต้องเท่าไหร่อะ75เหรอ
75
ใช่เหรอ75เหรอ
75นี่เวลอะไร แต่เกาะนี้ต้องเวล90อ่ะ
69ใช่ไง
90ไปเกาะหิมะได้ แต่ถ้าแน่จะไปฝั่งหนึ่งก็75
อืม โห75แล้วมันว้าวเยอะจัง
เฮ้ยไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
น่าจะอีก
เฮ้ยพี่มีดาบพี่อัพดาบนี่หว่าทำไมไม่ใช้ดาบวะ
ไม่ไหวคิวเลย เดี๋ยวผมค่อยไป restart เอาก็ได้
ฟันเลยน่าจะเก็บไว้ชื่อ3ดาบเหรอ
ได้เดี๋ยวได้3ดาวแล้วค่อยรี
3ดาบ60,000
ผมมี30,000
น้อยน้อย
ถ้ามันไปสุ่มผลอะผมได้นานแล้ว
ผลคุ้มไหมล่ะ
คุ้มมากเลยซื้อเอายังถูกกว่าเยอะเลย
มันไม่บินได้นะ
ไม่เอา
แล้วมันฟันรัวมากเลยนะเนี่ยมันใช้วิชา2ดาบนะฟันรัวเลยอ่ะ
ซื้อ3ดาวมาใช้ดีกว่า
3ดาบ
เออ
ดาบนิวเติร์ด
ช้า ที่ฟาร์มเราก็ได้นะเดี๋ยวผมไปฟาร์มบากี้อะตีบอสบากี้
เฮ้ยแป๊บเดียวได้แล้วมั้งนะ
เจ็ด
นี่นะ
เที่ยว71เนี่ย ขโมยเรือเลยลาก่อน
เฮ้ยนี่เรือพี่ ก็ <laughs> แล้วไม่เสกเรือใหม่วะ
อ๋อ <laughs> เราต้องประหยัดตังค์อะไรเนี่ยโอ้ยเหลาหินก็ไม่แหลมเลย
เนี่ยไปไหน
กันนะเนี่ยไปเกาะบากี้
มันอยู่ใกล้กันใช่ไหมเอออยู่ใกล้กันเนี่ยอย่าลืมส่งสัญญาณให้พี่เห็นด้วยนะ
ติงติงติง ตีดิง เอ้ยผมต้องไปใส่โค้ดละ งั้นผมบูดแน่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ให้โค้ดนับใส่ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อะมันเป็นโค้ดล่าสุดไหมล่ะ
โค้ดล่าสุดเลยอ่ะอันแรกเลยอ่ะ
อืมผมใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วแน่เลยเอา JCWK ดิ
นะ J C W K คนนี้คนผี
โอ้ยแล้วไงวะมันไม่โลเกีย
เฮ้ย ไม่เป็นไรกินเลยคอนเทนต์
อุ้ยพี่
เฮ้ยผม
เจอกล่องดำอีกแล้ว
เอาพี่แล้วมันอันนี้ไหมอ่ะเขาเรียกอะไรวะลืม
ลืมไปว่ามันต้องฟาร์มไม้
ไม่มีแล้วสินะ
ไม่ได้กินเลย
<laughs> ผลนั้นอะ
<chuckles>
ผล dark อะ <laughs> ผลที่น่าภูมิใจไม่มีแล้วสินะ
ผมเป็นหนูน้อยแกสเปอร์นะพี่พุ่งไปพุ่ง <chuckles> ตาย
พี่เนี่ยไปที่เกาะกลางแล้วก็ไปซื้อผลบาร์กี้มาใช้ได้นะ
โอ้ยไม่เอา
ที่พี่อุตส่าห์ใจดีอ่ะ
ไม่เอาผมจะใช้หมดนี่แหละ
พี่ใจดีมากเลย
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่
ชืบชืบชืบพี่จะไปฝั่งหนึ่งได้เนี่ยเอ้ยพี่ไปฝั่งหนึ่งได้เนี่ยมาดิมาดิ
แค่ผลอะไร แค่ผลอะไรแม้ผมยังตีบอสไม่ตายเลยอ่ะผมจะเอามาผลนะ
<laughs>
พี่อัพผลเท่าไหร่อ่ะ
พี่เอาผลตอนนี้150
โอเคเดี๋ยวอัพตาม
เฮ้ย
<chuckles>
restart แล้วนะ
ยังไม่รีเลย
มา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 
เอาวะโค้ดบอกฟูดโค้ดบอกฟูด
โค้ดบอกทำไม
บอกนะพี่ไม่ใช่บอกฟูด <chuckles> อ้าวที่ผมไปตีมามันไม่ขึ้นเลยเหรอ
อะไรไม่ขึ้นเวลอะนะ
<chuckles> ไม่รู้
ได้มาเท่าไหร่
น่าจะลืมแล้ว
อุ้ยนี่
น่าจะลืมแล้ว quest
พี่เจอเรือตาเหี่ยวอะย่อนใส่หัวเลยเรือมันจมเรือมันจม
<chuckles> โอ้ สี่ตัวเลย พี่มีคนอยู่ในเกาะด้วยพี่มีคนในเกาะด้วย มา
พี่กำลังฆ่าผลแมกมาอยู่แมกมามัน
กลับมาละ
เฮ้ย ไม่ให้ขึ้น
เฮ้ยมันใช้หมดล็อกเก็ต
<laughs> พี่มาเนี่ยพี่มาแล้วมันเจ็บปะวะเอ้ยเจ็บอยู่มันเจ็บมันจะตายมันจะตายเนี่ย
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> หาฟาร์มโซเวีย
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยพี่ต้องเชื่อผมฟาร์มตอนนั้นผมจะเชื่อพี่ฟาร์ม
พี่ต้องเอาเวล90ก่อนไงถึงจะไปช่วยฟาร์มได้
พี่มันมากวนมันมาฟุตบีทเนี่ยพี่มาจัดการมันดิ
พี่ฆ่าไปแล้วรอบหนึ่งไง
พี่มันเปิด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 ผมแช่แข็งละคัมเบลคัมเบล <chuckles> ปีนอย่างช้าเลย ไม่เห็นแรงเลย
<laughs> ตาย
เออ
ไม่โดนหลอกไม่โดนหลอกไม่โดน
พี่ skill summon กี่มานะ
summon อะไรนะตัว V skill V อ่ะ
summon ผีดาดา เออ150
พี่ไปเอาเวลก่อนแล้วกัน เฮ้ยตัวอะไรแถวนี้ ของใครวะ
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้พวกเราก็เลเวล90กันทุกคนแล้วนะครับกลัวจะฟาร์มเสร็จนะโดนป่วนกันเยอะมากๆเลยทั้งผลแมกมาแล้วก็ไอทหารเรือจากไหนก็ไม่รู้ไอเน่ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราขโมยเรือมันไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเวล92ส่วนเน่เวล90ใช่ปะ
90เป๊ะๆเลย
ไปเราต้องเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะหิมะเฮ้ยพี่ว่า
นู่นนู่นเลย
เรากดกลับบ้านดีกว่ากดกลับบ้าน
เร็วกว่า
กดกลับบ้านดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปที่ Starter Pirate นะเฮ้ย Pirate Starter แหละนี่มีเงินเท่าไหร่
70,000
นี่เสียใจด้วยนะบาร์กี้ไม่ขาย
ผลนี้ดี ใช้ดวงผมสุ่มเอาก็ได้
เฮ้ยผลเลิฟขายโอเคครับไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะหิมะกันนะครับใกล้ๆนี้เลย หวังว่าจะไม่มีคนอยู่นะ เรือฟรีไหม <laughs> เรือฟรีดีกว่า
โอ้ ช้า
นี่มี skill บินเหรอ
มันใช้75แต่ผมสั่ง
75
ใช่ เป็นคนที่ฟาร์มได้ <chuckles> ไปไปไป
มาครับเดี๋ยวเราไปมุ่งหน้าไปที่เกาะนี้นะฮะเกาะสีขาวฟาร์มได้ไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยจะซื้อ3ดาบใช่ไหม
แน่นอน
ไม่เอาแบบของซาโบของซาโบโดน rework มาใหม่นะที่นะ
ไม่เอาไม่เอาผมชอบสามดาบว่ะ
เลย
ผมชอบ
นี่เห็นอะไรข้างบนไหมเหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวพี่เห็นกล่องปีศาจ
โอ้โฮ มันนั่งฟาร์มอยู่เหรอพี่
เก็บแล้วก็
ทำไมไม่เจอผลปีศาจเกิดเลย
เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles>
ไปฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน พี่จะซื้อ
ขึ้นยังไง
ท่อซาโบ ability พี่ยังไม่ซื้อหรอกเก็บไว้ฟาร์มให้เยอะๆก่อนแบบค่อยออกจากเกาะนี้ค่อยซื้อโอ้ใช้100,000ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์โอ้โหตังค์ไม่พอฮะท่อซาโบ
Triple Katana 60,000ซื้อเลย
ไหวเออ มันมีคนอีกแล้วเนี่ยทำไมที่นี่คนมันเยอะจังวะในวันโดนทิ่มนะไปเอาคนละ2 ตัวเหมือนเดิมปะเนี่ย
10 นาที
เชิบเชิบ
อะไรอะผมใส่ผิดอันเหรอ อ้าวผมใส่ผิดโค้ด <chuckles>
ใส่อะไรมา
โค้ดคูณ2อะไรอะ อ้าวโค้ดใช้ไม่ได้โทษที อ่า
เฮ้ยแสงไปยังเฮ้ยไม่ไปอย่าลาดอย่าลาด
ลืมไป เรามีวิธีเดียวอะพี่
<laughs> นี่ เฮ้ยมันตายเลยเฮ้ยโอ้ พี่เราเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
เราควรเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นนะพี่
เราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะเราไม่อยู่ <laughs> แล้วฟาร์มยากว่ะ
ไม่ทน
อยู่ไหน
อืม
เดี๋ยว <laughs> เสียงอะไรอ่ะกำลังกินเนอะเนี่ยพี่เหลืออีก2เลเวลพี่จะขึ้นไปข้างบนได้แล้วเพราะงั้นให้พี่ฟาร์มแป๊บนึง
น่ะ
พี่จะรีบรีบร้อนมากเลยตอนนี้
เป็นกินแบบ ASMR
อะไรเนี่ย
งำงำงำ <chuckles> เอ้ย
เฮ้ยมีคนมาจากไหน เก๋าเหรอที่นี่อ่ะเขตของพี่
หาย
เนี่ยเขตพี่
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
นี่โดนไปไหนละ
หนึ่งตัวเลย
เฮ้ยมันหนีมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
เอ้ยผมได้ skill หนึ่งแล้วพี่
skill อะไรวะไอ้ skill คำรามอะนะ
ดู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  ตันโทริวเอา
ไหน อ๋อนึกว่า skill ของผลปีศาจ
กด ว่าผมไม่ไหวว่ะอาคิเกาะเลยด่วนเลย
เฮ้ย
อ่าแอร์จัม
อย่ามายุ่ง
มันชื่ออะไรนะฮาคิเกาะโอ้โห20,000
ฮาคิเกาะชื่อ อิโทริว
ว่าแล้วโอ้มัน25,000เหรอผมนึกว่า10,000
<laughs> เอาละพี่ซื้ออันนี้ละท่อแป๊บ มาดูดิมันจะเก่งแค่ไหนวะมันโดน rework มานี่ เออแน่ดู
ไม่เก่งเท่าของผมหรอกของผมเท่กว่า
อิโทริว พี่ restart เลยได้ไหมเนี่ยพอดีพี่เป็นสายผลด้วยดิพี่เล่นผลโลเกียมันพี่ใช้สายดาบได้นี่หว่าไม่ง่ายเลยเนี่ย
ดูวิดีโอของผม
<laughs> restart แป๊บ
ผมก็ใช้ได้เหมือนกันอะ
เนี่ยฟาร์มไปเลยพี่ไม่พอละโอเคเดี๋ยวพี่จะไป up เป็นในเรื่องของสายดาบเอ้าแล้วพี่ up ซะเยอะเลยอ่ะ <laughs> up หมดเลยไม่มี skill อะไรเลย
ดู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  ดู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 คนฉลาดเขาจะฟาร์มกันอย่างนี้งอนหนีหมดเลย
พี่ตีกล่องผีน้อง
อะไรอ่ะเอา
กล้องพี
โอ้
<laughs> ปึ๊บ ป้าบโอ้โหอย่างเท่โอ้อย่างเท่ แหม
ดูดูดู
ดีจริงๆเลย
ดูดูคนฉลาดเขาทำกันอ่ะคนที่ไม่มีผลโลเกียเขาทำกัน
จะรอดู
ดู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 
ดูอยู่ดูอยู่เย้โคตรเท่เลย
เอาพี่โอ้อะไรอ่ะกว่าผมจะรอดได้
อะไรเกี่ยวอะไรวะพี่แค่เดินมารับ quest
ก็มันพี่อยู่ใกล้ไปตอนที่ผมทำ damage ก็เป็นกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพอดีพี่เนื้อหอม
ดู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 
ไม่ดูไม่ดูเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ดูจับดูจับตาดูไว้นี่
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
เนี่ย ตีมันตีผมไม่โดนด้วยอ่ะแล้วผมก็ตีมันฟรีจัดเลยเนี่ยไม่มีโนเกียก็ฟาร์มได้บอกแล้วเนี่ยตายแล้วเลือดผมได้ไม่ลดเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่จะรอดูไประยะยาวเอาล่ะเดี๋ยวพวกเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เอาสักกี่เลเวลดีวะเนี่ยเอาไปเกาะมารีนฟอร์ดได้นะตีเยติเสร็จแล้วค่อยอันนี้
ง่ายไอ้รักเวลตันเลย
เฮ้ยนี่อะไรเต็มปากอ่ะ
ไหว แตงกวา <chuckles> ไปซื้อฮาคิละไม่ไหวละ ตีโคตรเบาเลย
ฮาคิเท่าไหร่ 25,000ใช่ปะ
แต่ เกินเอ้ยแรงนะมันเพิ่ม damage มันแบบคูณ4เลยอะดา damage 88ตอนนี้ damage มา90กว่า <laughs>
เบาจังวะ
มันไม่เบาหรอกผมจำไม่ได้มันเท่าไหร่วะตอนไม่เปิดฮาคิ
ของพี่160อ่ะ
เอ้ยแล้วของผมเท่กว่าโทษที
ไม่ของพี่ก็เท่ของพี่อัปเดตมาใหม่ไงดู
มาของผมเท่กว่าไม่ดูไม่ดู
<laughs> ก็เท่เลยอ่ะมาเดี๋ยวช่วยเกฟาร์มก่อนนะครับ
แป๊บนึงนะแตงกวาติดคออะ
เดี๋ยวพี่ยืนแทงให้อาเนี่ยตีไป
พี่อะ
นั่นแหละ
โอเคพี่โทษทีอะพี่
พี่เอง เนี่ย
โทษทีอะ
กระบวนท่าที่ 9 เนี่ยพี่ขอลองหน่อยได้ไหม
เอ้ย ผมจะตายแล้วเนี่ย ไม่ได้
แล้วไม่ได้ airline กันอยู่นี่หว่า
ผมปิดพีพีอะ
เฮ้ยนี่เปิดหน่อยดีพี่อยากลองอ่ะ
ไม่เปิด
ลองขอลองหน่อยไม่ได้เฮ้ยนี่
แล้วก็ 9,000
ปาดิใส่มันใส่มัน
ตาเบิร์ดตีม
<laughs>
พี่มาเลย
ไปซื้อต่อแป๊บเดียวไป
ไม่เอาตัดทางใน3ดาว
อันนี้ อ๋อครับเดี๋ยวเรามาจัดการเยียตูดกันนะครับ
ตีเยตีก่อนแป๊บนึง
สเต็ป เน่ระวังเออ
เอ้ยโดฟลามิงโก้อายผมจะตายพี่เอ้ยหวาย
นี่เอาไปเลย <laughs> พี่ให้
<laughs> ไม่ตายว่ะโทษทีอ่ะเป็นหวังชีวิต
ไอ้ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
ตายแล้ว
โอเค
พี่เกียจฟาร์มอ่ะเปลี่ยนเซิร์ฟตีบอสได้ไหม
ไม่เอาอ่ะฟาร์มไปเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอหาไอ้กล่องคำสาปก่อนทำไมพี่ไม่มีกล่องคำสาปให้ตีบ้างเลยอ่ะ
เอาหมดละ อยู่ในใจ ก็เป็นงั้นแหละพี่ตาสวดผมเห็นละ
มา เฮ้ยของพี่มันไม่มีกล่องคำสาปจริงนะเว้ย
ผมเห็นแล้วนะ เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย
มา เดี๋ยวพี่ซื้อฮาคิก่อนแล้วกันโอ้โหแล้วแบบเงินแม่งเงินหมดตูด
<chuckles> เพื่อนพี่อะมาแคมป์ตรง quest ผมรับ quest ไม่ได้รีตัวเลย
ใคร เฮ้ยสกายจัมแล้ว
เดี๋ยว
กล่องคำสาปไปไหนหมดวะของพี่อ่ะมันไม่มีเลยเว้ยนี่
พี่อีก10ไม้ผมจะได้ skill ดาบแล้วเนี่ย
อีกแค่5มาร์ทเองเนี่ย
พี่เวลเท่าไหร่
พี่เวล119ไงพี่ขาดแค่เวลเดียวนี่เนี่ยมานี่
โอ้ยหมอนมันเนี่ยพี่ก็บอกพี่แล้วว่าเพื่อนพี่มันแคมป์ตรงรับ
ออกไป
quest
เพื่อนเน่นั่นแหละ
<chuckles>
พี่แม่งชื่อสวัสดีครับเบรอติดป้ายประกาศจับด้วยว่ะอยากโดนทหารเรือมาล่าจังเลยครับเนี่ยล่อมาตรงนี้โอเคมาเดี๋ยวพี่ตีให้ เฮ้ยใจเย็นดิเอาดิ
อ๋อลืมมาใช้ <chuckles> อืมจิ้มเลย
ไม่มีผล dark แล้วเป็นไงบ้าง
อืมเลยสบายสบายชิว
<laughs> สบายนี่ลำบากคนอื่นเขามาครับเดี๋ยวผมอัพอย่างอื่นบ้างนะฮะอย่างเช่นเมลี่นี่เมลี่
ๆอ่ะ เนี่ยบอกว่าพี่บอกว่าอยากให้ได้คอนเทนต์ไงผมก็จัดคอนเทนต์คอนเทนต์ช่วยผมอะ104
เรื่องอะไรแล้วนี่
114เออ
อีกแค่นิดเดียวนี่แล้วเราก็นั่ง
สิบหนึ่ง
AFK รอแบบเยติเกิดเลยไหม
โอ้พี่เปลี่ยนเซิร์ฟ <chuckles>
เดี๋ยวเธอทำไมเนี่ยแป๊บเดียวมันเกิดแล้ว
เออ
เอาดิ เฮ้ยเกิดแล้ว
เฮ้ย
โคตรไปแน่อย่าดิช่องบิน <laughs> บ้านพี่ฝนตกแน่ไม่อัดคลิปฝนไม่ตกอ่ะเพราะอัดคลิปแล้วฝนตก
<chuckles> เว้ย หน้าหนาว <laughs>
หิมะตก
หิมะตก
ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงฝนต้องขออภัยนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกอ่ะเนี่ยเหตุสุวิสัยช่วยไม่ได้ ASMR เสียงฝนไปแล้วกัน
โอ้เลือดเหลือ15
เอาเน่มาเราไปจัดการกับเยติกันนะฮะ
แย่
300 damage แน่
อะไร
โซ่ให้เขาอยู่แน่
เกิดอะไรขึ้น ช่วยอยู่ช่วยอยู่ผมมาช่วยพี่แล้วไม่นะ
ช่วยอะไรบอก
<laughs>
นี่เนี่ยเอ้ยอีกแล้วโอ้
เฮ้ยพี่ <laughs> เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ๋อยืนเดินติดหิมะ
อย่าบอกนะอย่า
ตันเลย
เคาะแม่งเลยโอเคเปลี่ยนเกาะได้นะครับได้หัวเยติมาด้วยนะครับผมแล้วก็
<chuckles> อย่าอย่า แหวะแหวะ
อัพกันต่อเลย โอเคพี่อีก
แหวะแหวะแหวะ
4 mastery จะได้ skill ใหม่เดี๋ยวนะทำไมกล่องผีไม่เกิดให้พี่เลยวะ
พี่ไม่เห็นนะนี่ไงตรงบันไดเนี่ย
ไม่มันของใครของมันเห็นไม่เหมือนกัน
ไม่พี่มาดูดิ
ไหน <laughs>
วิ่งหนีเลย
A few moments later.
นี่เปลี่ยนกล่องคำสาปเนี่ยยานี่ก็พี่จะเจอเนี่ยดูว่าพี่ใช้เวลานานแค่ไหน <laughs> โอเคฮะตอนนี้ผมได้กล่องคำสาปมาแล้วนะครับ
อ่ะผมเก็บแล้วเก็บไปเลย
แล้วก็ผมจะฟาร์ม mastery เฮ้ย47แล้ว ข้างบนอีก2ตัว มันไม่ลงมาวะ ตามขึ้นไปเลยเคาะหน้าเอ้ยทำไมมันไม่ลงอ่ะ เอ้ยลงแล้วลงแล้วเนี่ยซื้อนี้มาไหมแบบ
มันรักผม
flash step ไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมโซอ่ะ
ซื้อ เนี่ย อ๋อแต่เจ็บไม่ซื้อไม่ซื้อแพง 200,000
ซื้อ พี่ก็ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาซื้ออ่ะพอดีบ้านจนโอเคครับใส่โค้ดแป๊บหนึ่ง นี่ปะ
ไปนะ
ตีบอสเลย เอาบอสเลย
เบอร์ไปถึงเลยเหรอ
ไม่ต้องรับ <laughs> เล่นเลย
300
มาเรือ
รอด้วยดิ โอ้พี่ตีตายแล้วนะโอ้ไม่รอเลยโอ้กลายเป็นเศษเลโก้เลย
ตีตาย ตีตาย พูดใหม่ดิ
ไม่เห็นแรงเลยบอสตีไม่แรงเลย บอสตีไม่แรงอ่ะพี่ ลองดู ตีไม่แรงนะ
นี่ฆ่ามันเฮ้ยเวอร์ชันเก่าเหม็นเท่เลยวะเวอร์ชันใหม่เท่กว่าเยอะ พี่มาอีกรอบหนึ่งละตอนนี้แหละมาด้วยพลังแคนพี่ได้ skill ใหม่แล้ว Dragon Breath Dragon Breath Dragon Blade อะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อเพื่อนมาละ มันกระเด็นเลย
นี่เนี่ย ลมหายใจมังกรเฮ้ยนี่พี่เจอสูตรนี่ดูนี่ดู
ฮอลลีวูด ฮอลลีวูดให้เกรดสี่เลย เอ้ยพี่
เอา <laughs> โอเคฮะได้
ไม่ตายนัดกันเลย
skill ใหม่แล้วพี่ไม่เคยเห็นเลยว่า
สี่ตัว
skill ใหม่มันเป็นไงเดี๋ยวดูกันนะครับ skill แรกครับ skill Z ป้าบอย่างนี้นะส่วน skill X นะครับผม อะไรอ่ะ อุ้ย
ไม่ไม่
เท่ลมหายใจมังกร
ดู ดูของผมดูของผม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่อวะพลังผลปีศาจมันสิงอาวุธนะฮะน่าจะใช่นะผมจำได้เหมือนปีซิโตะไงที่พลังผลปีศาจเนี่ยมันเข้าไปสิงอยู่ในอาวุธนะฮะโอเคประมาณนั้นแหละเอาละสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใน EP ที่ 2 ของการสุ่มผลตามสูตรคนดูนะครับแต่ละสูตรนี่คือ โสกังมากเลยนะฮะแล้วก็ใครที่อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันอีกได้นะฮะเดี๋ยว EP 3 แล้วก็มาอีกนั่นแหละนะฮะทุกอาทิตย์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม